Topic วันนี้ ปรีดามาแล้วไม่ทอดทิ้งประชาชน ภารกิจไม่มีวันหยุดพัก ลงพื้นที่ลอกท่อระบายน้ำบริเวณชุมชนหลังวัดแสงสิริธรรม หมู่ ห้า ตำบลท่าอิฐ เมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายปรีดาเชื้อผู้ดี ที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี และนายกอบต.ท่าอิฐ ได้ลงพื้นที่ลอกท่อระบายน้ำบริเวณชุมชนหลังวัดแสงสิริธรรม หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าอิฐ พร้อมด้วยนายโสภณ ลานทอง เลขานุการนายกอบต.ท่าอิฐ นายสำริดสวัสดี สมาชิกสภาอบต.ท่าอิฐ หมู่ที่ ห้า และเจ้าหน้าที่กองช่างอบต.ท่าอิฐ เพื่อให้การระบายน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันการเกิดน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝน ณ ชุมชนหลังวัดแสงสิริธรรม หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สุกัญวลีสุวรรณรายงาน